สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ Kaset Part Time จะพาพี่น้องมาอัปเดตความคืบหน้าของแปลงมันสำปะหลังที่ Kaset Part Time ได้ตัดต้นออกไปนะครับ ซึ่งมันแปลงนี้นะครับ โดนลมและก็ฝนนะครับ ทำให้ ต้นล้มลงในวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตอนนั้นมันสำปะหลังแปลงนี้ก็มีอายุได้ สาม เดือนกับ ยี่สิบห้า วันนะครับ หลังจากที่ล้มลงนะครับ Kaset Part Time ก็ได้ขอคำแนะนำกับ พี่น้องเกษตรกรในกลุ่มบางกลุ่มนะครับ บางท่านก็ แนะนำให้ตัดต้นออกนะครับ และก็ขุดนะครับ บางท่านก็แนะนำให้ปล่อยทิ้งไว้นะครับ แต่ Kaset Part Time เลือกทางเลือกที่สามนะครับ นั่นก็คือการตัดต้นออกนะครับ แล้วก็ รอให้มันสำปะหลังงอกต้นใหม่นะครับ เหตุผลที่ Kaset Part Time เลือกเช่นนี้นะครับ ก็เพราะว่า ในปีที่ผ่านมานะครับ Kaset Part Time ก็ประสบปัญหาคล้ายๆกันนะครับ ก็คือมี มันสำปะหลังบางส่วนล้มนะครับ ทำให้ผลผลิตของมันสำปะหลังในโซนที่ล้มนะครับ ก็ จะได้ รับน้อยกว่าโซนที่ไม่ล้มนะครับ ทำให้ Kaset Part Time ตัดสินใจ เลือกเสี่ยงนะครับ ที่จะตัดต้นออกนะครับ แล้วก็ รอให้มันสำปะหลังงอกต้นใหม่นะครับ ส่วนเหตุผลเบื้องหลังที่ Kaset Part Time มั่นใจที่จะตัดต้นออกนะครับ ก็เพราะว่า Kaset Part Time ได้ไปสอบถามอาจารย์บางท่านนะครับ และอาจารย์ท่านนั้นก็ ให้คำแนะนำมาว่าสามารถตัดต้นออกได้นะครับ ประกอบกับพื้นที่ของ Kaset Part Time เป็นพื้นที่ไม่ใช่ดินอุ้มน้ำนะครับ ความเสี่ยง ของการ เน่านะครับ ที่จะเกิดตามมาหลังจากตัดต้นออกก็จะน้อยลงไปนะครับ ก็ทำให้ Kaset Part Time นะครับ ทยอยตัดต้นออกในวันที่ สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เนื่องจากช่วงนั้นฝนตกทุกวันนะครับทำให้กว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จนะครับ ก็กินเวลาไป ประมาณ เก้า วันนะครับ บางวันทำได้แค่ สามสิบ นาทีนะครับ ก็ต้อง เลิกนะครับ เพราะว่า ฝนตกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าโซนที่ตัดออกในวันแรกนะครับ ซึ่งตัดออกในวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อายุครบ สอง อาทิตย์นะครับ การเจริญเติบโตจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในมือของ Kaset Part Time มี สายเทปน้ำหยดนะครับ ระยะ สามสิบ เซนนะครับ ซึ่ง Kaset Part Time ตัดมา หนึ่งท่อนนะครับ หนึ่งช่วงก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ เซนนิดๆนะครับ ทีนี้เรามาวัดดูว่า ต้นที่ตัดออกตั้งแต่วันแรกนะครับ การเจริญเติบโตจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จากการวัดดูนะครับก็จะเห็นว่า ผ่านไปยังไม่ถึงสองอาทิตย์ดีนะครับ สิบสามวันนิดๆนะครับ ต้นมันต้นที่ตัดออกในวันแรกนะครับ มีความสูงของ ต้นที่งอกใหม่นะครับอยู่ที่ เกินสามสิบเซนติเมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับมันสำปะหลังที่ปลูกตามปกตินะครับ มันสำปะหลังอายุประมาณสองอาทิตย์ ไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะครับที่มันสำปะหลังจะสูงถึงสามสิบเซนติเมตรนะครับ แต่ขณะเดียวกันมันสำปะหลังที่ล้มแล้วนะครับ ตัดต้นเพื่อให้ งอกต้นใหม่นะครับ การเจริญเติบโตก็ถือว่าค่อนข้างเร็วมากนะครับ แต่ในข้อดีก็มีข้อเสียนะครับ เนื่องจากการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างเร็วนะครับทำให้ ข้อตานะครับ จะค่อนข้างห่างนะครับทำให้มันสำปะหลังที่ตัดต้นออกใหม่นะครับ ไม่เหมาะที่จะนำไปเป็นท่อนพันธุ์สักเท่าไหร่นะครับ เพราะข้อตา ค่อนข้างห่างมากนั่นเองนะครับ ลองวัดดูนะครับ มันสำปะหลังที่สูงประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับข้อตามีเพียงแค่สี่ข้อตาเองนะครับ หนึ่งข้อตาก็ ประมาณ แปด สาม ยี่แปด สี่ สามสิบสองประมาณ เจ็ดแปด เซนนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างห่างมากนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า ใบมันสำปะหลังนะครับยังไม่ทันเหี่ยวด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า Kaset Part Time เพิ่งตัดออกนะครับแต่ว่ายอดที่ขึ้นมาใหม่นั้นนะครับ ถ้าเทียบกับมันที่ปลูกโดยปกติทั่วไปนะครับน่าจะเทียบได้กับมัน ในช่วงอายุประมาณหนึ่งเดือนหรือว่าสี่สิบห้าวันได้เลยนะครับ ส่วนต้นที่ งอกช้ากว่าเพื่อนนะครับก็จะเป็นต้นที่ Kaset Part Time ตัดทีหลังนะครับเพราะว่า ต้นที่ล้มลงทีหลังนะครับ Kaset Part Time ก็จะทยอยตัดไปเรื่อยๆนะครับ โดยในวันแรกจะเป็นการ ตัด เพื่อเอาใบออกก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันสำปะหลัง ล้มลงนะครับ เพราะว่าถ้า มันสำปะหลังล้มลงมากๆนะครับก็จะมีหัวบางหัวนะครับอย่างเช่นหัวนี้นะครับ ซึ่ง โผล่พ้นดินออกมานะครับซึ่งจะทำให้การเจริญเติบโตของมันหัวนี้นะครับ หยุดชะงักลงไปนะครับหรือมีความเสี่ยงที่จะเน่าแดดได้นะครับ ส่วนต้นที่เป็นใบด่างนะครับ หลังจากที่ตัดต้นออกไปแล้วนะครับ การเจริญเติบโตก็ จะพบว่า ช้ากว่าเพื่อนอย่างชัดเจนนะครับ นี่เป็นต้นที่ เป็นใบด่างนะครับ เมื่อเทียบกับต้นที่ไม่เป็นใบด่างนะครับ ก็จะพบว่าแตกต่างกันเกินสิบเท่านะครับ ต้นเป็นใบด่างนี้นะครับ แทบจะ มองไม่เห็นใบเลยนะครับ เพราะว่า ยอดที่แตกออกมาใบนะครับ ก็จะม้วนๆอยู่แบบนั้นนะครับ เมื่อเทียบกับ ต้นที่งอกตามปกตินะครับ ตอนนี้ใบก็มี สี่ห้า ใบแล้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับ ซึ่ง ขนาดใบเท่านี้นะครับ เราสามารถที่จะเข้ามา ฉีดบำรุงทั้งใบได้นะครับ แต่เนื่องจากขณะนี้นะครับ เป็นช่วงที่มีพายุเข้านะครับ แล้วก็มีฝนตกลงมาทุกวันนะครับ Kaset Part Time เลย ไม่ได้เข้ามาฉีดบำรุงทางใบตามที่ตั้งใจไว้นะครับ ตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะฉีดบำรุงทางใบในช่วงมันอายุประมาณสองอาทิตย์นะครับ สังเกต เห็นได้ว่าต้นมันนะครับ ยอด หรือว่ากิ่งที่ตัดออกไปนะครับ ยังไม่ทันเหี่ยวแห้งเลยนะครับ แต่ว่า ใบใหม่หรือว่ายอดใหม่ที่แตกมานะครับ เจริญเติบโตค่อนข้างเร็วมากนะครับ โซนนี้เป็นโซนที่ Kaset Part Time ตัดประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ด้วยนะครับ โซนตรงหน้านี้นะครับ ส่วนโซนที่โตเร็วนะครับ Kaset Part Time ตัดตั้งแต่เย็นวันที่ สิบสี่ นะครับ แต่ตัดไป ได้สัก ระยะหนึ่งนะครับ ก็หยุดตัดนะครับ เพราะว่าประสบปัญหา กิ่งแตกนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ที่ Kaset Part Time ใช้ตัดก็คือเคียวนะครับ เมื่อตัดท่อนมันที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็จะทำให้ ท่อนมันแตกนะครับ Kaset Part Time จึงได้สั่งซื้อ เลื่อยไฟฟ้าไร้สายนะครับ เพื่อ เอามาใช้ตัดต้นที่มีกิ่งขนาดใหญ่นะครับ ส่วนต้นที่มีกิ่งขนาดเล็กนะครับ Kaset Part Time ก็ ใช้เคียวตัด นี่เป็นแผลของ ต้นที่ใช้เลื่อยตัดนะครับ ก็จะ ดีกว่านะครับ ต้นที่ใช้เคียวตัดค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าถ้า แผลเป็นแบบนี้นะครับ มันสำปะหลังก็จะไม่เสียเวลามาซ่อมแซมตัวเองนะครับ สามารถที่จะ แตกกิ่งนะครับ แล้วก็เจริญเติบโตต่อไปได้นะครับ โดยไม่ต้องเสียเวลามาซ่อมแซม ต้นมันที่แตกนะครับ ในอีกประมาณ สิบห้า วันนะครับ Kaset Part Time ก็จะเข้ามา เลือกนะครับว่าจะเอา ต้นไหนไว้นะครับ โดยวางแผนไว้ว่าจะเลือกไว้ต้นละประมาณ สามถึงสี่ กิ่งนะครับ ก็จะเลือกต้นที่มีกิ่งเล็กๆออกนะครับ ในช่วงนี้ก็จะปล่อยให้มันสำปะหลังเจริญเติบโต เพื่อที่จะได้มีใบสังเคราะห์แสงให้เยอะๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะชดเชยนะครับ เวลาที่สูญเสียไปนะครับ ประมาณ สองอาทิตย์นะครับ ก็ถือว่า Kaset Part Time ตัดสินใจถูกนะครับ ที่เข้ามาตัด ต้นที่ล้มตั้งแต่วันแรกนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานกว่านั้นนะครับ มันสำปะหลังนอกจากหัวไม่โตแล้วนะครับ ระยะเวลาที่ ใช้ในการลงหัวนะครับ ก็จะสูญเสียไปด้วยนะครับ ก็ฝากไว้เป็นไอเดียนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่ประสบปัญหาแบบ Kaset Part Time นะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องขุดนะครับ หรืออาจจะไม่จำเป็นต้องปล่อยทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าการขุดนะครับ ก็จะทำให้พี่น้องขาดทุนได้นะครับ เพราะว่ามันสำปะหลังอายุยังไม่ถึงสี่เดือนนะครับ ขนาดหัวอย่างมากก็ อยู่ที่สองตันนิดๆต่อไร่นะครับ นั่นทำให้พี่น้องขาดทุนค่อนข้างแน่นอนนะครับ ส่วนการปล่อยไว้นะครับ โอกาสที่จะขาดทุนก็มีสูงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันสำปะหลังที่ล้มแล้วนะครับ โอกาสที่หัวจะเจริญเติบโตต่อไปนะครับ ก็มีค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ของ Kaset Part Time เอง การตัดต้นพันธุ์แบบที่ Kaset Part Time ทำนะครับ จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้พี่น้องได้รับผลผลิตที่ เท่าเดิมนะครับ หรือว่าใกล้เคียงกว่าเดิมนะครับ แต่ในมุมมองของ Kaset Part Time นะครับ มีโอกาสที่ต้นมันที่ตัดออกไปนะครับ จะให้ผลผลิตที่ มากกว่าที่ไม่ได้ตัดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงปลายฝนนะครับทำให้ มันสำปะหลังต้นที่ตัดออกไปแล้วนะครับ กิ่งที่แตกออกมาใหม่นะครับ มีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ทำให้ ไม่กี่วันนะครับ มันสำปะหลังก็กลับมาสังเคราะห์แสงหาอาหารทางใบได้แล้วนะครับ